พบหลวงปู่คำคะนิงอีกครั้งหนึ่งในชาติปัจจุบัน สามเณรน้อยธุดงค์เดี่ยวเพียงลำพังบนผืนแผ่นดินลาวเขตเมืองจำปาสัก ก้าวเดินเข้าสู่ป่าเขา ลัดเลาะตัดดงไปจนถึงหน้าผาสูงอยู่ในทำเลลี้ลับแห่งหนึ่ง เจอชีปะขาววัยแก่เฒ่าเหลาชรา บอกว่าตนชื่อพ่อเฒ่าสิม กำลังทำพิธีขอเหล็กไหล ซึ่งสถิตอยู่บริเวณหน้าผาแห่งนั้น เณรเพิ่งจะได้ยินคำว่าเหล็กไหล เกิดสงสัยว่าเหล็กเป็นธาตุแข็งยิ่งกว่าก้อนหินจะไหลได้เหมือนน้ำเชียวหรือ จึงขอยืนดูเป็นการเพิ่มเติมความรอบรู้ ปะขาวผู้เฒ่าก็หัวเราะใจดีไม่ขัดข้อง ชีปะขาวสิมบอกให้ฟังอีกว่า เหล็กไหลเป็นของหายากราคาแพง ก้อนเท่าหัวแม่มือซื้อขายกันเป็นร้อยเป็นพันล้านบาท ความวิเศษศักดิ์สิทธิ์ของเหล็กไหลจรในสามวันสามคืนก็ไม่จบ แต่เหล็กไหลมีอำนาจลึกลับคุ้มครองรักษาอยู่ ต้องอาศัยวิชาอาคมขลังจึงจะตัดเอาแร่ธาตุชนิดนี้มาเป็นกรรมสิทธิ์ได้ ชีปะขาวเชี่ยวชาญวิชาอาคมถึงขั้นสุดยอด ให้เณรรอดูความเก่งกล้าสามารถขณะที่ตนจะสำแดงเดชกำราบอำนาจลึกลับนั้น สามเณรทองใบ สัมผัสได้ถึงพลังแปลกๆซึ่งอวนอยู่ในทุกอณูอากาศเกรงว่าชีปะขาวสิม อาจเผชิญกับอำนาจมืดอันน่าระย่อยิ่งกว่าที่บอกกล่าวให้ฟัง เรื่องตัดเหล็กไหล ก็ไม่ใช่ธุระอะไรของสมณเพศ จึงหลีกไปนั่งเสียในที่ห่างไกล พักขาพักแข้งคลายความเมื่อยขบ สักครู่ใหญ่ มีเสียงโครมครามป่าแตกตรงดิ่งมาทางที่เณรนั่งอยู่ ชั่วไม่กี่อึดใจชีป่าขาวชรา ได้เผ่นแนบหนีภัยออกมาจากดงไม้ สิ่งที่ตามมากระชั้นชิดเป็นจงอางใหญ่ยักษ์ปานงูอนาคอนดา ในทวีปแอฟริกา แต่ความใหญ่อันยาวเหยียดไม่ถ่วงความเร็วแม้แต่น้อย ยังคงเลื้อยปราด จนกิ่งไม้ใบแห้งปลิวว่อน ใกล้จะกรวดทันชีป่าขาวอยู่รมร่อ สามเณร รีบผุดลุกขึ้นระวังตัว จงอางใหญ่ยักษ์อย่างนี้แหวงหัวฉกทีเดียวต่อให้ช้างก็ล้มทั้งยืน ปะขาวสิมจำเพาะต้องมาเสียท่าล้มหงายหลังฟาดพื้นดินตรงหน้าเณร มัจจุราชไพรตามทันก็ตรงเข้าม้วนรัดด้วยลำตัวอันทรงพลัง แล้วเงื้อส่วนหัวผงาดขึ้นแผ่แม่เบี้ยกราดเกรี้ยว ปะขาวจอมขมังเวทอยู่ในสภาพคับขัน ที่ชีวิตจะปลิดปลงได้ทุกขณะจิต สามเณรน้อยยืนพนมมืออยู่นานแล้วเพื่อตั้งสัตย์อธิษฐานขอความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และถ้าแม้นว่าเณรเคยเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับจงอางยักษ์มาก่อนขอสันติสุขจงบังเกิดขึ้นทั้งตนเองและงู ปรากฏว่าติดต่อทางโทรจิตกับมฤตยูดงดิบได้อย่างเหลือเชื่อ พญางูคลี่คลายลำตัวจากการรัด แล้วเลื้อยช่ำช้าจนลับสายตาไป ชีปะขาวหายตกใจรีบลุกขึ้นจากที่นอนคลุกฝุ่นอยู่ บอกว่าไอ้เจ้านั่นจู่ๆโผล่พรวดพราดถึงเนื้อถึงตัวอย่างกระทันหันร่ายเวทเสกมนต์ไม่ทันเพราะต้องเพ่นหนีเอาชีวิตรอด เมื่อสติกลับคืนมาสู่ตัว ปะขาวผู้เฒ่า ได้ย้อนไปทำพิธีเรียกเหล็กไหลที่หน้าผาภูเกตเป็นคำรบสอง สามารถเรียกเหล็กไหล ให้หยดเป็นเม็ดเล็กจิ๋วลงบนผ้าขาว ซึ่งใช้เป็นภาชนะรองรับธาตุกายสิทธิ์ แต่น่าเสียดายว่าไม่ใช่สุดยอดเหล็กไหลสีปีกแมลงทับที่เรียกกันว่าโคตรเหล็กไหล กลายเป็นเหล็กไหลระดับล่างสุดมีความเข้มขลังประมาณเดียวกับขนาดที่เห็น หลังจากเข้าร่วมในพิธีตัดเหล็กไหล พอประดับความรู้ ปะขาวผู้เฒ่าได้ชี้แนะเส้นทางซึ่งเลี้ยวลัดตัดตรงไปสู่ริมน้ำโขง เณรน้อยจึงก้าวเดินไปตามแนวป่าตามคำชี้แนะ เพื่อข้ามโขงคืนกลับสู่มาตุภูมิ ระหว่างเดินทางนั้น ประจวบเหมาะกับตอนที่หลวงปู่คำคณิงจุลมณีได้ท่องธุดงค์มาปักกลดพักแรมกลางป่าพบเห็นสามเณรทองใบจึงร้องเรียกให้เข้าไปหา ท่านเป็นภิกษุสงฆ์ผู้เชี่ยวชาญทั้งพระกรรมฐานและวิปัสสนาญาณ คล่องแคล่วเรื่องเข้าฌานสมาบัติแปด ถึงแม้หลวงปู่จะปฏิเสธแข็งแรงว่า ท่านไม่ใช่พระผู้สำเร็จธรรมวิเศษ ยังก้าวไปไม่ถึงความเป็นพระอริยบุคคลองค์อรหันต์ แต่ระดับกำลังฌานสูงส่งเป็นเยี่ยม สามารถรู้เห็นเหตุการณ์ในอดีตชาติปัจจุบันและอนาคตได้ทุกเมื่อที่ต้องการจะรู้เห็น เวลานั้นท่านรู้ว่าสามเณรทองใบ ผู้มีอดีตชาติเป็นเณรคำ สหธรรมิกเก่าแก่ของหลวงปู่ จะต้องดุ่มเดินมายังป่าแถบนี้ เมื่อปักกลดจุดพักรออยู่ ก็เห็นเกลอกล่าวได้มาจริงๆดังที่จิตบอกให้รู้ จึงกล่าวทัก หลังจากเณรน้อยกราบนมัสการท่าน ขี้ดื้อนี่ กลับมาเกิดเป็นเณรอีกแล้วนอ สามเณรน้อยฉงนกับการทัก เพราะดูว่าแฝงรหัสความในยังไงยังไงอยู่ แต่ยังไม่ทันจะถามอะไร เพราะหลวงปู่กล่าวขึ้นเท่านั้น ก็ถอดพวงลูกประคำที่สวมคอมอบให้เณร พลางบอกคาถาให้บริกรรม ในขณะนับลูกประคำทีละลูกไปจนครบทั้งร้อยแปดลูก จิตจะเกิดสมาธิและป้องกันหมู่มารเข้าแทรกสิง ครั้นน้อมรับมาแล้ว พระคาถาก็จำได้ไม่ตกหล่นหลวงปู่ได้บัญชาให้เณรลองนับดูอีกที ว่าประคำพวงนั้นมีลูกประคำครบถ้วนหรือเปล่า น้อมรับบัญชา ทำดังที่ท่านสั่งอย่างขมีขมัน หนแรกนับได้ครบถ้วนบริบูรณ์ไม่ตกหล่น คือหนึ่งร้อยแปดลูก หลวงปู่ยิ้มอารมณ์ดีแล้วมีบัญชาให้นับลูกประคำใหม่เป็นคำรบสอง ก็นับตามประสงค์ของท่านอีก คราวนี้จากที่ว่าครบถ้วนพอดิบพอดี กลายเป็นมีเพิ่ม รวมแล้วหนึ่งร้อยเก้าลูก รู้สึกน่าฉงน ได้น้อมเรียนท่านไปตามนั้น หลวงปู่ยิ้มใจดีเมตตาลูกเณรหลานเณรแล้วมีบัญชาให้นับอีกครั้งปรากฏว่า นับคำรบสาม กลายเป็นว่ามีลูกประคำเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยสิบลูกอย่างน่าพิศวง อดรนทนไม่ไหวจึงกราบเรียนถาม ไงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆล่ะขอรับพระเดชพระคุณหลวงปู่ หลวงปู่คำคะนิงจึงเปิดการอบรมแนวทางปฏิบัติธรรม บอกว่าเคล็ดลับของนักปฏิบัติจิตต้องเป็นผู้ไม่ยึดติดในทุกสรรพสิ่ง ให้ดูธรรมชาติเป็นครูใหญ่ ธรรมชาติแท้ๆในโลกไม่เคยยึดมั่นถือมั่นกับอะไรทั้งสิ้น มันเป็นของมันไปเรื่อยๆไม่สนใจวันคืนว่าจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ตัวธรรมชาติเองก็ไม่แยแสกับสภาพที่ถูกกัดกร่อน จนชำรุดสึกหรอ ถ้าฝึกให้เข้าใจถึงแก่นแท้ของธรรมชาติ ก็นั่นแหละคือวิธีการฝึกจิตแต่ต้องอาศัยสติเป็นตัวกำกับ เพราะในระหว่างที่จิต ยังไม่บรรลุถึงความเป็นธรรมชาติดั้งเดิมที่เคยเป็น ถ้าไม่มีกุศโลบายอันแยบคายเข้าควบคุม จิตซึ่งยังพอกหนาด้วยกิเลสจะว้าวุ่น ครั้นเจ้าของจิต จ้องแต่จะบีบบังคับให้จิตสงบ มีสิทธิ์เสียจริตเอาง่ายๆ หลักธรรมของหลวงปู่ถูกกำหนดจดจำเอาไว้ครบถ้วนไม่ตกหล่นตกลงปักกลดอยู่ใกล้กับท่านเพื่อหาความรู้เพิ่มเติมอีก ขณะที่เณรง่วนอยู่กับการขึงกลด หลวงปู่คำคะนิงในวัยชราภาพแต่แข็งแรงกระฉับกระเฉง ได้ลุกขึ้นทำกิจธุระของท่าน ไม่ใช่นั่งนิ่งเฉยอยู่ในกลดอย่างเดียว ดังเช่นที่ผู้ไม่เข้าใจส่วนใหญ่หลงนึกไปว่าพระป่าธุดงค์เมื่อท่านปักกลดแล้วเป็นต้องนั่งตัวแข็งเหมือนหุ่นปั้น สลับกับการเดินจงกรมเท่านั้น ท่านเป็นผู้ใฝ่ใจในการเพ่งเพียรก็จริงอยู่ แต่ก็ยังมีกิจเล็กกิจน้อยให้ทำอีก ตอนที่หลวงปู่คำคะนิงลุกขึ้นก้าวเดินเณรน้อยสังเกตเห็นอะไรบางอย่างด้วยใจอันเต้นระทึก เพราะสองเท้าของหลวงปู่เหินลอยไปบนยอดหญ้า หรือพูดให้ตรงไปตรงมาคือเหาะได้ และท่านกำลังเหาะในอริยบทก้าวเดินไปบนอากาศ ไม่ว่าจะลุกเดินเพลาไหนเป็นต้องเหินไปเหนือยอดหญ้า แต่สองขาก้าวเดินไปมาเหมือนเดินบนพื้นดินเช่นที่ใครก็เดินกันทั้งโลก เณรน้อยมีความรู้มาพอสมควร รู้ว่าอภิญญาเป็นสิ่งที่ได้มาโดยยาก ถึงแม้จะได้มาแล้วก็ยังไม่มีระดับชั้นของอภิญญา การเหาะเหินเดินอากาศเป็นส่วนหนึ่งที่ผู้สำเร็จอภิญญาพอจะกระทำได้ แต่ต้องเจริญสมาธิแข็งขันเอาจริงเอาจัง ครั้นร่างลอยขึ้นสู่อากาศแล้วก็ต้องคุมสติให้มั่น เผลอเรอจิตสัดสายเมื่อไหร่เป็นหล่นลงมากระแทกพื้นดินเมื่อนั้น แต่ว่าการเหาะของหลวงปู่คำคะนิงเป็นไปตามธรรมชาติ อภิญญาเป็นไปตามกระแสจิตบงการอันไม่มีความเชี่ยวชาญใดเหนือไปกว่านี้อีก เพราะได้ก้าวถึงจุดสุดยอดของการเป็นอภิญญาลาภีบุคคลที่มีในโลกยุคปัจจุบันแล้ว เมื่อรู้แน่ว่าหลวงปู่คำคะนิง ได้ผ่านการฝึกจิตมาอย่างเข้มข้นอุกฤษจนเก่งกล้าสามารถเหมือนเซียนผู้วิเศษ สามเณรจึงปรารถนาจะฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์ก้นกุฏิ เมื่อคิดเช่นนั้นก็ไม่รีรอชักช้า รีบกราบเรียนให้ท่านรู้ความประสงค์ทันทีหลวงปู่ยิ้มเมตตาถามว่าทำไมอยากเป็นศิษย์ของท่าน จึงน้อมเรียนไปตามที่เห็นคราวนี้หลวงปู่หัวเราะอารมณ์ดี ปู่ไม่ได้เหาะไปบนยอดหญ้าหรอกเณร หญ้ามันเข้ามาอยู่ใต้ตีนปู่เอง แต่ปู่รับเจ้าเป็นศิษย์ไม่ได้ ภาวนาไปเถอะลูก แล้ววันหนึ่งจะรู้เองแหละว่า บารมีเจ้ากับปู่ใครมากกว่ากัน เณรว้าวอนจนอ่อนใจหลวงปู่ก็ปฏิเสธอยู่อย่างนั้น กระทั่งพลบค่ำท่านกลับไปเข้ากลดนั่งสมาธิบำเพ็ญตบะเห็นสังขารแกร่งเกร็งมีแต่หนังหุ้มกระดูกของหลวงปู่ อยู่ในอริยบทตั้งกายตรงดังคันทวน องค์อาจสง่าระหว่างปฏิบัติธรรม ดูในความลางสลัวเหมือนเทวรูปโบราณ ที่ปรากฏอยู่ตามปูชนียสถานเก่าแก่ สามเณรทองใบพลอยกลับเข้าไปนั่งอยู่ในกลดเจริญสมาธิบำเพ็ญเพียรเช่นหลวงปู่ ต่างฝ่ายต่างหมดความสนใจในทุกสรรพสิ่งรู้อย่างเดียวว่าการเจริญสมถกรรมฐานแล้ว ให้วิปัสสนาญาณเกิดขึ้นจะชักนำตนเองให้เข้าไปสู่สภาวะดับกิเลสได้ ดังที่พระบรมศาสดาและพระอรหันตสาวกท่านประสบความสำเร็จพบธรรมวิเศษมาแล้ว ตอนเช้าตรู่ หลวงปู่คำคะนิง อันตรธานหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ สามเณรน้อยจึงท่องธุดงค์ข้ามโขง คืนสู่แผ่นดินไทยเพียงลำพัง